สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกร คนเลี้ยงงัวนะครับ วันนี้อัปเดตครับ อัปเดตงัวบ่ได้ทายนะครับบ่ได้มา มาเบิงเป็นเดือนนะครับเพิ่งมีเวลาว่างนะครับวันนี้ก็ มาเบิง ความคืบหน้านะครับ พัฒนาการนะครับ ตอนนี้พากันกินยาอิ่มแล้วนะครับพากันนอนนะครับ ก็เขาคู่มือนี่ก็เริ่มเริ่มพากันเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยว ก็มีพื้นที่นะครับสำหรับเลี้ยงงัว นะครับหลายขึ้นนะครับ แต่ฤดูฝนมาหันก็ค่อนข้างที่สิจำกัดนะครับ ในส่วนของพื้นที่แต่ว่าก็ก็หญ้าก็จะหลายนะครับ เพราะว่าฝนมันดีนะครับ แล้วตอนนี้ก็ เบิดฝนแล้ว เบิดฝนแล้วเก็บเกี่ยว ก็จะมีพื้นที่นะครับสำหรับงัวนะครับในไร่ทุ่งนะครับ ลูกสาว บักตีขี้ดื้อนะครับ ได้สวนเข้านะครับเพราะเราว่ามันดื้อแห้ง เราได้ได้สวนเข้ามันไว้ ดึง ก็ยังบ่อยากอยู่นะครับดังมันแข็งนะครับดื้อครับ ตอนนี้ก็เริ่มเชื่องแล้ว นะครับ เริ่มจับได้บายได้ ลำปีก็หายแล้วนะครับ ลำปีเขาก็หายแล้วนะครับ ส่วนแม่ลูก แม่ยัง จอยนะครับ พอดี พอเราว่านมมันบาดนะครับ นมมันบาดมันเป็นแผลแล้วบัดทีนี้มันจอย มันจอยมันสูบลูกกินนมเจ็บนม ห่วยคือหายแท้จำกันว่าได้บ่ เริ่มสิฟื้นตัวจักหน่อยนะครับเมื่อวานเราว่ามันขึ้นนะครับ แต่ว่าบ่ขึ้นบ่แห้ง เลยเพิ่นบ่ทันได้สมนะครับ มีเมือกมีหยังอยู่ติดก้นอยู่นะครับ เราว่าถามเอาอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนแม่นี่ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังอ้วนท้วนอยู่ บ่รู้ว่า ท้องอีหลีบ่นะครับ รอลุ้นกันไป กำลังนอนอยู่ดีๆครับมากวน <laughs> ส่วนเด็กน้อยนี่อ้วนท้วนเลยนะครับ เนื้อหนัง เต็มเลยนะครับ ตัวน้อย นี่ก็อ้วนดีนะครับ มาแรกๆจะจอยหน่อยๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแม่มันครับ แม่เพิ่นก็ ก็เริ่ม มีเนื้อมีหนังมานิดนึงนะครับ มันยังจอยเหมือนเดิมแต่ว่าก็ยังมีเนื้อมีหนังขึ้นมานิดนึง เป็นยังล่ะขี้บ่ เป็นงัวเขาจักหน่อยนะครับรอดตายแล้วนะครับ ตอนอามาแรกๆนี่ไทบ้านเพิ่นว่านะครับ มันสิรอดบ่น้อมันสิยั่งบ่น้อมันก็จ่อยคักจ่อยแหน่แท้ ตอนนี้ท้องเริ่มเป็นอ่างแล้ว เนื้อหนังก็เริ่มเริ่มมานิดหน่อย กินหญ้าเก่งครับตามสไตล์งัวไทยเรา เล็กน้อยก็นอนเว้นสำบายเลยนะครับตอนนี้เวลา บ่ายสองนะครับ เวลาบ่ายสอง รอลุ้นรอลุ้นแม่นี้นะครับ ลุ้นท้อง พวกขันทองนี่ดีเลย แต่ว่าก็บ่มีอาการเป็นสัดนะครับเพราะว่างัวถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วลูกก็ ใหญ่แล้วนะครับ ลูกนี่ใหญ่แล้ว พอแล้วผูกเชือกไว้ตัวนี้ ลูกนี่น่าจะบ่แม่นห้าเดือนแล้วบ่ เนื้อหนังดีเลยนะครับ ย้อนแสง ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว ส่วนแม่นี่ แม่นี่ฮ้ายครับ เข้าใกล้บ่ค่อยได้เลย แล่นใส่อย่างเดียว เนื้อตัว เนื้อตัว อ้วนท้วนนะครับ สมบูรณ์ดีแฮง แข้งขาใหญ่ครับ สายเนื้อต้องแบบนี้ครับ เลี้ยงงัวไทยต้องมาสายเนื้อต้องแบบนี้ครับ ตัวน้อยนี่ก็นอนอย่างเดียวเลย เริ่มจับได้นะครับงัวน้อยเริ่มเริ่มเชื่องแล้วนะครับ แต่ว่าพวกแม่มันผมผมก็บ่ค่อยได้มาครับมันก็สิผิดกินแหน่ครับ ไม่ใช่ตัวนี้นี่คือเข้าใกล้บ่ได้เลย สิแล่นใส่อย่างเดียว แต่ว่าลูกนี่ก็สมบูรณ์ดีนะครับ อ้วนท้วนดี ก็มีแต่แม่ที่ยังยังจ่อยอยู่ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดต เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เบิ่งพัฒนาการกันไปนะครับสำหรับ คนที่สายพัฒนานะครับ งัวไทยนะครับ แล้วก็ค่อยๆต่อยอดเอาแล้วแต่ผู้ใดสิมักไปทางไหนนะครับสิเฮ็ด สิพัฒนาไปทางใดนะครับ แต่ว่าของผมนี่ที่ผมอยากเฮ็ดเป็น ลูกผสมไทยบีฟมาสเตอร์นะครับหรือ ชาโลเล่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่ผมก็ ผมก็สิลองเบิ่งก่อนแล้วถ้ามันขึ้นเดี๋ยวมันเป็นสัตว์อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพอเรา บอกพอเราไว้แล้วล่ะเดี๋ยวลองผสมเบิ่งนะครับ ว่าผล เอ่อลูกมันนะครับที่มันตกมามันสิเป็นลักษณะใดนะครับมันสิได้คือจั่งตัวนี้บ่นะครับ เพราะว่าเห็นตัวนี้แล้วนี่ผมว่า บ่ผิดหวังนะครับงัว ขายเนื้อนะ <laughs> บ่เรื่องขายเนื้อนะครับ บ่น่าผิดหวังนะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับเป็นกำลังใจให้นำครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ